สวัสดีครับ ผมแอดมินฟอร์ดจาก MotoRival ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองลี่หยางประเทศจีน ซึ่งวันนี้เรามาที่นี่เพื่อที่จะมาดูการเปิดตัวรถใหม่ของ Royal Alloy ครับ รถคันนั้นก็คือคันที่อยู่ข้างหลังผมครับ Royal Alloy กลางปี หนึ่งร้อยห้าสิบ F MT ซึ่ง กำลังจะเปิดตัวในไทยในเร็วๆนี้ครับ วันนี้เราจะพามาดูพรีวิวเดินดูรอบคันว่าสเปคของรถรุ่นนี้มีความน่าสนใจอย่างไร ขอเริ่มต้นกันด้วยรูปลักษณ์รอบคันของกลางปี หนึ่งร้อยห้าสิบ F MT นะครับ คือรูปลักษณ์ภายนอกยังคงเหมือนกับกลางปี หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นปกติ ซึ่งจะมาในรูปทรงสไตล์คลาสสิก เป็นเหมือนสกูตเตอร์แนวยุโรป มาพร้อมกับระบบไฟส่องสว่างรอบคันแบบ แอล อี ดี ครับ ไฟหน้า ไฟเลี้ยว และ ไฟท้ายทั้งหมดเป็นระบบ แอล อี ดี แต่เราแน่นอนมาถึงจุดนี้แล้วเราต้องพูดถึง เอกลักษณ์ที่ทำให้รุ่นนี้มีความพิเศษก็คือฝาครอบเครื่องด้านข้างครับ ซึ่งปกติแล้วฝาครอบเครื่องด้านข้างชิ้นนี้ของ Royal Alloy หลาย ๆ รุ่นเนี่ยจะเป็นโลหะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ทำออกมาเป็นวัสดุพลาสติก ทำขึ้นเพื่อโชว์อุปกรณ์ชิ้นส่วนภายในทั้งหมดภายในนี้เราก็จะเห็น เครื่องยนต์หนึ่งสูบระบายความร้อนด้วยอากาศ สี่ วาล์วต่อสูบขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ให้พละกำลังสูงสุด สิบสาม แรงม้าและแรงบิด สิบสอง นิวตันเมตร การเปลี่ยนฝาข้างจากวัสดุโลหะเป็นพลาสติกทำให้ช่วยลดน้ำหนักลงได้ครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีตัวเลขว่าน้ำหนักตัวรถ หายไปเท่าไหร่ จากเดิมตัวรถรุ่นนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัม แต่ว่าแน่นอนว่าการเปลี่ยนชิ้นส่วนโลหะชิ้นใหญ่ สอง ชิ้นที่ด้านข้างของรถทั้งฝั่งซ้าย และฝั่งขวาแน่นอนเปลี่ยนชิ้นส่วนใหญ่ขนาดนี้ต้องลดน้ำหนักไปได้หลายกิโลครับ สเปคด้านอื่นรอบคันแน่นอนครับว่าจะยังเหมือนกับ ตัวรุ่น จี พี หนึ่งร้อยห้าสิบ ทั่วไป อย่างระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบสปริงคู่นะครับ ก็คือจะมาในสไตล์เดียวกับรถแนวสกูตเตอร์คลาสสิกแบบยุโรป จะเห็นว่าด้านนี้มีโช้คสปริง และ ด้านนี้ก็เช่นกันครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นโช้คสปริงคู่เช่นเดียวกัน เราจะเห็นได้ผ่าน fairing ชิ้นใสตรงนี้ครับ ระบบเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลังเป็นแบบดิสเบรกครับ มาพร้อมระบบ เอ บี เอส ถังน้ำมันจะอยู่ใต้เบาะมีขนาด สิบเอ็ด ลิตร ตัวหน้าจอแสดงผลเป็นหน้าจอสี ที เอฟ ที ครับ แต่ว่าตอนนี้รถ ไม่ได้เปิดอยู่ทำให้เราไม่สามารถเห็นหน้าจอการแสดงผล ประกับแฮนด์ทั้งซ้ายและขวาจะ เป็นตามสูตรของรถสกูตเตอร์คลาสเริ่มต้นสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไปคือจะ มีไฟสูงแตรไฟเลี้ยว สวิตช์สตาร์ท แล้วก็ดับเครื่อง ซึ่งเป็นของปกติมาตรฐานสำหรับรถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ในคลาสนี้ครับ แต่ผมต้องขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก็คือส่วน rack ด้านหน้า และด้านหลังนี้ไม่ใช่ของติดรถมาจากโรงงานนะครับ ต้องไปซื้อเพิ่ม ทาง Royal Alloy ประกาศว่ารถรุ่นนี้จะถูกนำมาจำหน่ายในประเทศไทยเร็วๆนี้ครับ ส่วนเรื่องราคาวางจำหน่าย นั้นยังไม่ประกาศเป็นที่แน่ชัดครับ ซึ่งถ้า MotoRival เรามีโอกาสที่จะได้มารีวิวแบบเต็มตัวเมื่อไหร่ เราจะนำเสนอให้ทุกคนแบบไม่พลาดแน่นอนครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของ Royal Alloy GP หนึ่งร้อยห้าสิบ F MT ซึ่งกำลังจะเปิดตัวในไทยเร็วๆนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe YouTube Channel MotoRival และ Facebook Fanpage MotoRival ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ